สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What's New นะคะ ของ HOSxP PCU เวอร์ชัน สามจุดห้าสี่จุดหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะคะ หนูชื่อน้องส้มนะคะ วันนี้จะพามาดูว่าอาจารย์มีการปรับแก้อะไรใหม่บ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มที่ระบบงานคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรังนะคะ โดยเริ่มที่การเลือกปีงบประมาณก่อนนะคะ ในการที่เรา refresh กลุ่มเป้าหมาย มีการเพิ่มในเรื่องของประเภททะเบียนบ้านเข้ามานะคะ เราสามารถเลือกกลุ่มทะเบียนบ้านได้ตามนี้นะคะ นะคะ เมื่อเราได้เรื่องของรายชื่อกลุ่มเป้าหมายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในลักษณะของการ refresh กลุ่มเป้าหมาย กรณีที่เราต้องการนำรายชื่อออก อย่างเช่นเราเคย refresh เขาเข้ามาแล้วในเป็นกลุ่มกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยนะคะ แล้วเรานำออกก็สามารถทำได้นะคะ รายชื่อจะหายไปจากบนหน้าจอไม่ต้องตกใจว่าหายไปไหนนะคะ เพียงแค่ปิดสถานะไว้ไม่ให้โชว์บนหน้าจอเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถเปิดรายชื่อดูได้จากสถานะ ตรงนี้นะคะ ชื่อเขาจะโชว์ขึ้นมา และในการที่เราอยากไปนำเขากลับมานะคะ เราก็ refresh กลุ่มเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง รายชื่อเขาก็จะโชว์กลับขึ้นมาบนหน้าจอกลุ่มเป้าหมายของเราเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราเข้าไปดูด้านในของการคัดกรองกันบ้างนะคะ กรณีที่มีคนนะคะเพิ่มเข้ามา โดยที่เราต้องการลบเขาออกเลยจากการที่เขาเป็นกลุ่มเป้าหมาย เราสามารถกดที่ปุ่มลบรายการได้ หรือเราจะเลือกที่กด checkbox ในเรื่องของ Active Person ตรงนี้ออกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชื่อเขาจะหายไปจากบนหน้าจอกลุ่มเป้าหมายค่ะ ส่วนในเรื่องของการเพิ่มการคัดกรอง อันนี้เราก็จะต้องป้อนข้อมูลในส่วนของการสกรีนเบื้องต้นของน้ำหนักและส่วนสูงก่อนนะคะ ในส่วนของหัวข้อสัมภาษณ์สิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ จากเดิมที่เราเคยสามารถคลิกเลือกได้หลายๆอันนะคะ ตอนนี้เราก็จะสามารถเลือกได้แค่เพียงหนึ่งช่องแล้วเท่านั้นนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ก็เช่นเดียวกันนะคะ จากเดิมที่เราสามารถคลิกเลือกได้ทั้งสามอัน ตอนนี้เราก็เลือกได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาระบุข้อมูลในเรื่องของการวัดความดัน เมื่อป้อนเสร็จนะคะ เราทำการบันทึก ถ้ากรณีเคสนี้นะคะ เข้าข่ายในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงนะคะ ระบบก็จะมีการเตือนให้เราต้องระบุค่าน้ำตาลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จากอันนี้ที่เราเห็นก็จะมี บี เอ็ม ไอ เกินนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องมาระบุในส่วนของค่าน้ำตาลนะคะ จะระบุอันใดอันหนึ่งก็ได้ใน สาม ตัวนี้นะคะ ก็คือ เอฟ ซี จี นะคะ เอฟ พี จี หรือว่า พี พี จี ก็ได้นะคะ ในส่วนของ เอฟ ซี จี นะคะ ก็จะมีให้เราสามารถระบุได้ในเรื่องของอดอาหารหรือไม่อดอาหารด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการบันทึก ระบบก็จะมีการคำนวณนะคะ ในเรื่องของผลกลุ่มเสี่ยงออกมาให้ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ